เหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ รุ่นทะเลซุง เนื้อทองแดงรมดำ พิมพ์กลาง ปี 2508 เหรียญรุ่นนี้พระอาจารย์ทิมได้อาราธนาอัญเชิญดวงวิญญาณ องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มาให้ท่านประสิทธิ์ประสาทความขลัง ปลุกเสก วาระพิธีเดียวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์อันลือลั่นโด่งดังในทุกวันนี้ การจัดสร้างมีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองเหลือง เนื้ออัลปาก้า เนื้อทองแดง มีทั้งชุบกระไหล่ทอง ชุบนิกเกิล รมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊ม มีทั้งมีหูในตัว และไม่มีหู ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย มีจำนวน 6 คู่ มีทั้งถือลูกแก้ว และไม่ถือลูกแก้ว ด้านหลังเหรียญเป็นรูปองค์เจดีย์ รอบองค์เจดีย์มีข้อความว่า นะโมโพธิสัตโต อคันติภควาโต ด้านล่างขององค์เจดีย์มีข้อความว่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มีทั้งระบุปี 2508 และไม่ระบุปีก็มี